สวัสดีค่ะมาพบกันนะคะกับ Best Saranya ค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็มีของเล่นชิ้นใหม่มาให้น้องเบสเนี่ยนะคะ จะเป็นตุ๊กตาหุ่นกระบอกนะคะ นี่ค่ะก็จะมีเอาไว้ใส่นิ้วได้ด้วยนะคะ จะมีเป็นเสือนะคะน้องเบสก็จะชอบมากเลย จะมีเป็นเสือค่ะ แล้วก็จะมีเป็นลิงนะคะ นี่เอามาเราใส่นิ้วเล่นกันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นจระเข้นี่น้องเบสเอาเข้าปากได้ แล้วก็จะมีเป็นช้าง แล้วก็จะมีฮิปโปโปนะคะ ฮิปโปนี่นะคะ เป็นของเล่นที่สวมนิ้วมือได้นะคะ น้องเบสก็จะชอบเล่น แล้วก็เวลาเล่านิทานนะคะ ก็จะมีแบบมีประกอบไปด้วยนะคะ ตัวนี้ น่ารักเลยทีเดียว น้องเบสก็จะชอบ น้องเบสชอบไหมคะ นี่ มีช้าง มีจระเข้ มีฮิปโป มีเสือด้วยค่ะ มีลิงนี่ค่ะ เป็นของเล่นเป็นหุ่นกระบอกนะคะ เอาไว้เล่นน้องเบสก็นี่ค่ะ วัสดุก็เป็นธรรม ไม่เป็นอันตรายนะคะ สำหรับเด็กหกเดือนขึ้นไปนะคะ เช็ดทำความสะอาดง่ายค่ะ ตัวนี้ นี่น้องเขาจะชอบนี่ นี่เสือแล้วจะมีจระเข้ มีลิง มีช้าง มีฮิปโปด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งของเล่นนะคะ สำหรับเด็กที่อายุหกเดือนขึ้นไปนั่นเองค่ะ <laughs> นี่น้องเบสก็นั่งได้แล้วนะคะ ชอบเล่นค่ะ บนตุ๊กตุงตุ๊กตาเล็กๆเนี่ยค่ะ ปลอดภัย นี่ นี่ค่ะ น่ารักด้วยนะคะ เวลาเล่นเล่านิทานเนี่ยค่ะ ก็จะสวมนิ้วนะคะ นิทานเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ ก็มาประกอบ จะมีช้าง มีเสือ อย่างนี้นะคะ มีลิงก็มีนะคะ ใส่นี่ที่นิ้วมือเราเนี่ยค่ะ มีจระเข้ มีลิงนะคะ นี่ แล้วก็มีฮิปโปโป นี่อย่างนี้ นี่น้องเบสดูนี้น้องเบส ชอบตัวไหนคะ <laughs> ชอบตัวไหนล่ะหนูชอบตัวไหน หนูชอบตัวไหนคะ นี่เขาก็จะดู ดูหนูนี่ นี่ค่ะ ชอบตัวไหนหยิบได้เลย ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Best Saranya นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ